โรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีก็ร่วมกับสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอนุบาลอุบลนะครับในการจัดกิจกรรม Kick Off โครงการเด็กกล้าดีสร้างเสริมคุณธรรมจริยธรรมนะครับแก่เด็กน้อยระดับอนุบาลจนฮอดชั้นป หก ครับ ที่โดมอเนกประสงค์โรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีครับจังหวัดอุบลราชธานีมีการจัดกิจกรรมครับเปิด Kick Off ครับเรื่องของโครงการเด็กกล้าดีนะครับซึ่งมีนายวรวิทย์โสภาพันธ์นะครับผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่งเป็นประธานในพิธีมีนายอัธพรสำเภาผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีนางจุฑามาศโกมลวิทย์นายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีคณะผู้บริหารกรรมการสมาคมผู้ปกครองผู้ปกครองและครู คณะกรรมการดำเนินงานเครือข่ายผู้ปกครองภาคีเครือข่ายรวมไปถึงน้องๆนักเรียนครับเข้าร่วมกิจกรรม
ค่ะ ซึ่งโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีเพิ่นได้ร่วมกับสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีค่ะ จัดเฮ็ดโครงการเด็กกล้าดีนะคะ จัดโครงการนี้ขึ้น เพื่อส่งเสริมการปลูกฝังสร้างคุณธรรม จริยธรรม และก็คุณลักษคุณลักษณะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ว่าจะเป็นทักษะชีวิตนักเรียน ให้เกิดความกตัญญูนอบน้อม มีวินัย รับผิดชอบ ขยันซื่อสัตย์ พอเพียงมัธยัสถ์จิตอาสามีน้ำใจ สามัคคีอดทนในทุกระดับชั้นค่ะบ่ว่าสิเป็นตั้งแต่อนุบาลฮอดป หก โดยดำเนินการเป็นโครงการนำร่อง Pilot Project รอบนี้ในช่วงภาคการเรียนที่ สอง ระหว่างเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฮอดมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะ แล้วก็เฮียนหูตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ นะคะ เพื่อเฮ็ดให้เกิดความยั่งยืนต่อไปค่ะ
ไปฟังเสียงท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานีนะครับนายอรรถพรสำเภาและก็นายกสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอนุบาลอุบลครับ
หลังจากวันนี้ไปนี่เราก็จะใช้เวลาสองเดือนแรกนะครับ ประมาณธันวามกรานี่เราก็จะมีการประเมินผลรอบรอบที่หนึ่งนะก็ตรวจสอบ ความก้าวหน้าของโครงการนะครับ ว่า จะสามารถ สร้างคุณธรรมจริยธรรมให้กับเด็กได้ไหมเช่น นักเรียนป หนึ่ง มีความกตัญญูรู้คุณต่อบ้านของตัวเองต่อโรงเรียนที่ตัวเองมาเรียนรู้หรือเปล่านะเด็กป สอง มีความรับผิดชอบ ในการ เรื่องของการทำการบ้านก็ดี หรือว่า ความรับผิดชอบในการดูแลขยะของตัวเอง อย่างนี้นะครับ ก็ก็มีความคาดหวังว่าอย่างน้อยในแต่ละชั้นละชั้นนี่ จะต้องมีคุณธรรมที่เป็นจุดเด่นของตัวเองหนึ่งหนึ่งอย่างละนะครับนี่นะก็ก็ขึ้นไปทีละขั้นละขั้น
จุดเริ่มต้นของโครงการเด็กกล้าดี เริ่มจากการที่เราจัดเสวนาสมาคมอะค่ะ เพื่อรับฟังความคิดเห็นจาก กรรมการที่ปรึกษาที่เราเชิญท่านมา ท่านก็ให้แนวคิดในการที่จะมาพัฒนาโรงเรียนที่มากกว่าการการเรียนในโรงเรียน เราน่าเราอยากจะพัฒนาในส่วนของคุณธรรมจริยธรรม ทักษะชีวิตให้กับเด็กๆอะค่ะ